อยู่เยอะอะค่ะ
ชาหอมมากนะครับทุกคนถ้าสนใจ
อุ้ยขอแบ่งกันกินได้ไหม
อ่ะได้ได้อ่ะถ้าสนใจ กดที่ตะกร้า กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับตอน
ทุกคน ก่อนปิดไลฟ์อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
อืม
เราจะมีโชว์พิเศษให้พี่ก๊อต
อืม ไม่เอาไม่ร้องร้องอะไรเดี๋ยวเราจะเต้นไง
อ๋อไม่ใช่ร้องไม่ใช่ร้องเต้นเต้น
อืม
เดี๋ยวหนูจะร้องแบบลิปซิง
อืม
เรียกริชี่ที่รักโอน300
300เหรอนี่นะครับนี่ชาเป็นอย่างนี้
พี่ก๊อตไม่เรียกอะค่ะทุกคนพี่ก๊อตไม่เรียก
อืม
พี่ก๊อตบอกว่า300ไม่เรียก
เรียก baby ไง baby baby
น่าอายจัง
เขาบอกว่าใดๆคือหน้าตาเหมือนกันมาก
ทำไมถึงเหมือนนะคะ อ่ะเริ่มจากคิ้วไม่เหมือนเริ่มจากตา
อ่ะไหนๆลองดูอ่ะดูคิ้ว
ไม่เหมือน ไม่เหมือนตาไม่เหมือนจมูกไม่เหมือนปากไม่เหมือน
ตา โครงหน้าโครงหน้า
ไม่เหมือน
ใครที่ชงชาแล้ว เชียสเอ้าเกี่ยวอะไรวะเดี๋ยวก็ปิวหรอก
เดี๋ยวโดนปิดกัน
เดี๋ยวก็ปิวหรอก
เนี่ยติดอ่ะเขาติดไม่ไหวอ่ะ
ไม่ได้ตี
เขาบอกว่าตาจมูกปากไม่เหมือนแต่เหมือนทั้งหน้า
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกนี่ติดตามริชี่ตั้งแต่คู่กรรมน้องพูดเก่งขึ้นเยอะเลยเป็นไงขอบคุณสิ
ใช่ค่ะทุกคนขอบคุณนะคะหนูอ่ะพูดเก่งขึ้นเยอะมากๆเพราะว่าเวลาแบบ
น้องอยู่กับคนพูดมากบอกไปสิ
ใช่
น้องอยู่กับคนพูดมากน้องเลยซึมซับ
แล้วก็ชอบให้พูดมากพูดมากพูดมากแต่ว่าถ้าเมื่อก่อนอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่กับมาม่ามาม่าไม่ชอบให้เป็นคนพูดมากค่ะแต่ว่ามาม่าเป็นคนพูดมากแล้วก็ทีเนี้ยหนูอ่ะป๊าป๊าเป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าชอบป๊าป๊าก็เลยอยากพูดน้อยๆเพราะเหนื่อยก็เลยแบบเป็นคนพูดน้อย
เขาถามว่าเมื่อกี้ในของเราเขาถามว่าเป็นพี่เป็นดาราหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็นนะคะทุกคนเป็นคนหน้าตาดีที่ขายของเก่ง
เป็น เป็นอะไรดี ใช่เป็นคนหน้าตาดีที่มาขายของนะครับ
<laughs>
ทำไงดีอ่ะ
จริงๆก็อยากจะเป็นดาราอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ใช่ใช่ใช่ อยากจะเป็นดารา
อยากไปเป็นดารา
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าชอบสร้อยคอของยูอะยูเล่าซิว่าที่มาที่ไปเป็นอะไรยังไง
สร้อยคอของหนูก็คือหม่าม้าทำให้ค่ะแต่ก็เกิดจากหนูแหละค่ะหนูอยากได้ตั้งแต่เด็กแล้วตอนเด็กชอบบอกตลอดเลยว่าอยากได้สร้อยคอ ที่เป็นแบบที่เราเลือกเองออกแบบเอง แล้วก็อยากได้ที่เป็นทองคำขาวเพราะว่าเป็นคนแพ้เงินค่ะใส่เงินแล้วก็เหมือนพอเหงื่อออกมันจะทำให้ดำอะค่ะก็เลยสั่งทำมันดีมากนะคะทุกคนมันแวววับแล้วมันก็แบบ มันสวยอะแล้วมันก็ไม่เป็นสีทองคือเคยใส่สีทองแล้วรู้สึกว่าเราเป็นเด็กๆแบบใส่แล้วก็กลัวบางทีกลัวแบบไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารัก
เขาบอก เขาบอกว่าต้องเพิ่มข้อความที่กล่องว่ามีคาเฟ่มันมีแล้วนะครับนี่ข้อความนี่เดี๋ยวเราทำชม
มีค่ะนี่ค่ะ
นี่นะครับข้อความ Decaffeinated นี่ครับ นี่ เรียบร้อยนะฮะนี่เรามี decaffeinated
เผื่อใครไม่รู้นะคะ มันแปลว่าปราศจากคาเฟอีนนะคะ
ใช่ครับไม่ให้ครับ
น้องหมึก น้องหมึก
<laughs> น้องอยากได้เหรอครับน้องอยากได้เหรอ
ถ้าอยากได้นะคะ ลองไปหาซื้อเอาค่ะ
เขาถามว่าใช่พี่ผู้ชายที่เล่นคู่เวรหรือเปล่าใช่ครับใช่ใช่
ไม่ใช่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 
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นชื่อพี่วายุ อันนี้ชื่อ
วายุวายุ
พี่อะไร
พี่ก๊อตพี่ก๊อตสวัสดีครับแนะนำตัวนะครับชื่อก๊อตอิทธิพัฒน์นะครับก๊อตอิทธิพัฒน์นะครับผมอายุ 27 ปี
ชื่อเล่น โอเค
เล่นอะไร
ไม่พูดละ <laughs>
มีมุกไหม
ไม่มีอะไม่เอาไม่พูด เดี๋ยวงานเข้า
นะครับรสชาติหอมเป็นกลิ่นลิ้นจี่กุหลาบใครที่สนใจอยากลอง
ยูลองหลับตาใหม่ดิเมื่อกี้มีขนตายาว เออพูดแบบหลับตา
ใครที่อยากลองกดตะกร้าได้เลยนะครับส่วนลดเยอะมากๆนะครับทุกคน อธิบายเยอะไม่ได้ตะกร้าเราปิวนะฮะเราก็เชื่ออยู่เนาะ
<laughs> อุ้ยเวลาหลับตาทุกคนเห็นไหมคะเขาขนตายาวมากอะ
ดัดมาดัดถาวรมา
น่ารักอะ
ใช่ใช่เนื่องจากว่า มีคนหลายคนพูดถึงทะเบียนรถผมที่เพิ่งออกไป3งวดติด เรารู้สึกว่าเฮ้ย หรือว่าทะเบียนเรามันนำโชค
ช่วยเรื่องขับถ่ายค่ะ เป็นแบบดีท็อกซ์ลำไส้ค่ะ
หรือว่าทะเบียนเรามันช่วยเรื่องนำโชคเราก็เลยคิดว่าเราจะไม่เปลี่ยนเลขทะเบียนละ ก็จะใช้เลขนี้ต่อไป
เป็น
เขาบอกว่าสั่งแล้วค่ะ กล่องเล็ก4กล่องเลยค่ะขอหมวกได้ไหมคะ
ขอเลยนะ
แถมหมวกได้ไหมคะ
หมวกไหน
เนี่ย
อยากได้อันนี้เหรอคะ
<laughs>
อยากได้อันนี้เหรอ
เราว่าเราต้องเป็นของแถมแล้วครั้งต่อไปแล้วแหละยูมันน่ารัก
ได้เดี๋ยวไปหาซื้อมาเถอะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเดือนหน้าหรือเดือนต่อไปถ้าเรามีโปรโมชั่นดีๆเราจะแถมเจ้าตัวนี้ดีไหมครับทุกคน
มีใครอยากได้เจ้าตัวนี้บ้างคะ เอาไว้บอกสถานะคนใกล้ตัวคนในบ้านพี่น้องพ่อแม่ได้ว่า วันนี้อารมณ์ไม่ดีนะอย่ากวน
ใช่ใช่สนใจไหม
หรือว่าได้กินของอร่อยแล้ว แล้วก็หายแล้วอารมณ์ดีแล้วก็ทำแบบนี้ได้ค่ะ ปิ้ง
ใช่ ดีเขาบอกว่าดีเขาชอบ
อยากได้ใช่ไหมคะ
อยากได้ละสิ เขาถามว่าสิงหาคมมีโปรวันแม่หรือเปล่า
มีค่ะ มีเป็นเซตของขวัญนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เดี๋ยวจะลงข้อมูลให้ กดเข้าไปรอติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่ลิงก์ที่โปรไฟล์ของพวกเรา2คนเลยนะคะ
ใช่ ใช่สั่งร้านเราไม่ได้การน้ำชานะครับ อยากได้การน้ำชาเหรอไม่ใช่นะเราไม่ได้ขายการน้ำชานะครับทุกคนเราขายนี่เราดื่มให้ทุกคนดูนี่ กันซื้อด้วยนะ
เขาบอกว่าของแถมรอบนี้สั่งขอลายเซ็นได้ไหม
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะจัดโปรโมชั่นแล้วเราจะเซ็น บนกล่อง ดีไหมทุกคน
เดี๋ยวต้องรอยูบินไปที่คลังของบ้านเรา
ใช่เดี๋ยวเราบินเดี๋ยวเราบินไปเซ็นทิ้งไว้
กลับกับแม่กับม่อนไหม เราให้ยูปิดกล้องก่อน
เราทำ เนี่ยเดี๋ยวเราต่อไปเราเซ็นอย่างเงี้ยปึ๊บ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 ทิ้งไว้ให้เขาแพ็ค
เพราะเขาต้องเอาไปเคลือบ
ใช่แต่ก่อนเคลือบเซ็นก่อนเคลือบอะไรเงี้ยเนาะทุกคนดีไหมดีไหมดีไหม
นี่เขาบอกรอเอฟได้เลยค่ะทุกคนใครที่ ชอบชุดน่ารักน่ารักแบบอุ้ยทำอะไรคะ
ชาร์จแบต มือถือแบตจะหมด
ชอบชุดน่ารักน่ารักเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เดี๋ยวรอมาดูไลฟ์ถัดไปนะคะมารอได้ค่ะ
ใช่
นี่พี่เขาบอกว่าเอาชุดมาให้เอฟแล้วก็เอาเงินเข้าโบสถ์ได้
อืมได้
ได้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูจะเอาชุดมาแล้วก็รายได้ทั้งหมดให้เป็นของโบสถ์
ใช่ครับเขาถามเราว่าเสื้อมีรูเหรอคะทำไมเสื้อเป็นก๊อตคะมันเป็นแฟชั่นครับผม
ใช่ ไม่ค่ะพี่ก๊อตเอาวางไว้แล้วตอนนั้นน่ะหนูกินขนมตกใส่แล้วทีนี้มดก็เลยมากัดกัดกัดเป็นรูหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวมันเป็นแฟชั่นเป็นแฟชั่น
อ๋อเหรอไม่ใช่มดกัดเหรอ
ใช่ใช่เป็นแฟชั่น อยู่ไม่กินน้ำนี่แหละเขาสั่งร้านนี้ที่ไรอยู่ไม่
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเวลาสั่งน้ำอะไรมาให้พี่ก็จะนี่เขาสั่งให้นะเขาก็กินคนเดียวหมดเพราะหนูเป็นคนจิบทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วก็ใส่ตู้เย็นเผื่อไว้กินอีกพี่ก๊อตก็กินหมด
เขาเป็นคนกินช้าครับ แต่ผมมากินรวดเร็ว
แล้วทุกคนนึกออกไหมคะว่า เป็นผู้หญิงเราก็ต้องกินทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย
ไม่เป็นไร กินเร็วได้
กินแล้วเดี๋ยวปวดท้อง
อืม ไม่เป็นไร
ลายมือใครเขียนน่ารักจังหนูเองครับ
นี่